พลอย พี่ไลฟ์นะ เช็คด้วยเช็คเสียงให้พี่หน่อย
โอเค ก็เดี๋ยวพี่นัทสรุปก่อน ในฐานะหัวหน้าทีมนักประดาน้ำ
ขออนุญาตนะครับ ผมชัยนัทกู้ภัยมังกรนะครับ จากภารกิจดำครั้งแรกนะครับ ที่หน้าประตูน้ำใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วประมาณ 14.5 เมตรนะครับ ลงไปเนี่ยกระแสน้ำมันแรงนะครับเราถึงพื้นแล้วแต่ว่าเราทำงานไม่ได้นะครับ ทุ่นมันลากไปนะครับกระแสน้ำมันแรงมาก นะครับอุปสรรคก็คือนะครับน้ำไหลแรงครับเรื่องน้ำขุ่นเราไม่มีปัญหาครับแต่ว่าเรานะครับลงไปแล้วเนี่ยมันต่อตัวทำงานไม่ได้เลยนะครับ ทุ่นมันแรกไปแล้วก็เลยยกเลิกภารกิจขึ้นมาแล้วจุดที่2นะครับ อีกที่หนึ่งความลึกเท่ากันนะครับประมาณ 14.5 เมตร นะครับ แต่อันนี้ปัญหาคือเกิดขึ้นมาก็คือเมื่อเราถึงพื้นแล้วเนี่ยนะครับน้ำไหลอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยนะครับเราเจอพวกเศษไม้นะครับที่เป็นเศษกระดานนะครับแล้วมันลากน้ำมันลากเราไปเนี่ยนะครับว่าใส่ไม้กลัวจะทิ่มเราแล้วก็นะครับพวกถุงพลาสติกกองขยะต่างๆเราเจอหมดเลยนะครับแต่ปัญหาก็คือเราอยู่นิ่งไม่ได้ ทุ่นลากเราไปนะครับขนาดเรือประคองให้เราแล้วนะครับ แล้วก็มันก็ยังลากเราไปประมาณ100 เมตรนะครับเราพยายาม ให้เป็นหน้ากระดานเพื่อจะสำรวจพื้นที่ทั้งหมดนะครับแต่ปัญหาก็คือเราอยู่ทำงานไม่ได้เราก็ต้องลากหาวัตถุที่ต้องการไปด้วยนะครับแต่เราหาไม่เจอนะครับแต่สิ่งที่อันตรายสุดคือพวกเศษไม้ที่มันจะคอยทิ่มเราเหล็กแหลมต่างๆพวกตะปูต่างๆนะครับแล้วก็ พวกที่เป็นถุงพลาสติกต่างๆนะครับแล้วก็ทุ่นเราเนี่ยไปติดแง่งนะครับ เป็นเศษไม้ที่เป็นล็อกกันอยู่นะครับแต่ว่าเราก็เอาขึ้นมาได้นะครับทุกคนก็ปลอดภัยนะครับปัญหาตอนนี้คือเรื่องกระแสน้ำอย่างเดียวที่เราทำงานไม่ได้นะครับมันแรงมากนะครับเราหยุดนิ่งๆไม่ได้ครับ ครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูที่มาช่วย
ครับส่วนร่วมกตัญญูก็เป็นเราเป็นเพียงส่วนที่มาช่วย
ที่พี่ไทยส่งมา
คลายข้อสงสัยต่างๆนะครับเมื่อมีการร้องขอเท่านั้นเองนะครับทุกครั้งถ้ามีสิ่งใดๆก็ตามถ้ามีการสงสัยในจุดใดๆร่วมกตัญญูก็เป็น อีกหนึ่งส่วนนะครับที่เต็มใจที่จะมาร่วม ปฏิบัติในการคลายข้อสงสัยนะครับก็เพราะฉะนั้นฝากถึงทุกส่วนทั้งภาคประชาชนต่างๆนะครับถ้ามีข้อมูลหรือเบาะแสใดๆก็ตามนะครับก็ส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นการช่วยเจ้าหน้าที่ในการทำงานได้มากนะครับขอบคุณครับ
ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวผมกับครูนัทแล้วก็ร่วมกตัญญูเนี่ยจะนัดแนะวันเวลาอีกทีหนึ่งในช่วงที่กระแสน้ำมันนิ่งอาจจะเป็นเช้าเลยหรือไม่ก็ดึกเลยนะฮะเช้าเลยหรือไม่ก็ดึกเลย ในเวลาช่วงสายๆจนถึงเย็นเนี่ยไม่น่าละไม่โอเคละเพราะเดี๋ยวเรื่องความปลอดภัยของทีมกู้ภัยทีมนักประดาน้ำจะไม่ค่อยโอเค ก็ คือเราก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่จุดตรงหน้าประตูระบายน้ำเราก็ยังไม่ได้ลงไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะนัดกันอีกทีน่าจะภายในสัปดาห์นี้ฮะ
หมายความว่าวันนี้ยุติการค้นหา
นะฮะ วันนี้ยุติก่อนวันนี้ยุติก่อนฮะเพราะว่าน้ำมันไหลแรงฝนตก
น้ำไหลแรงมาก ครับ
ก็อันตรายกับทีมกู้ภัยครับผม
ครับ
อะไรนะฮะ
เบาะแสเพิ่มเติม
คือตอนนี้เบาะแสทุกเบาะแสเนี่ยที่เป็นพยานแวดล้อมทั้งหมดเนี่ยเราก็อยากได้ทั้งหมดอย่างเช่น คลิปวงจรปิดทางไปและกลับในแต่ละจุดเนี่ยสมมุติถ้ามีพี่น้องประชาชนที่ยังพอเก็บวงจรปิดที่ได้3 ถึง 30 วันเนี่ยก็ส่งให้เราด้วยนะฮะเพราะว่าคือผมเองในฐานะที่เป็นพยานในคดีนี้ไปแล้วเต็มๆไปแล้วนะฮะก็เมื่อเช้าก็สอบปากคำไปแล้วทั้งหมด21ประเด็นด้วยกัน ซึ่งในแต่ละประเด็นเนี่ย มันก็สามารถนำไปสืบต่อได้ทั้งหมดนะฮะเพราะผมตั้งข้อสังเกตไว้หลายอย่างด้วยกันซึ่งผมก็เขาบอกว่าก็ถามกับพนักงานสอบสวนนะฮะ ว่าอย่างตอนนี้ยังขาดหลักฐานอะไร เขาก็ขาดหลักฐานเนี่ยฮะผ้าสีขาวนะฮะถ้าพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นมีลักษณะผ้าที่คล้ายๆลูกไม้ ไปติดตามบ้านใครอย่างเงี้ยก็ติดต่อประสานผมได้หรือติดต่อประสานที่สภ.เมืองนนทบุรีได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญเพราะว่ามันใกล้บาดแผลของน้องแตงโมนะครับ ก็เราก็พยายามจะหาหลักฐานหลายๆอย่างด้วยกันเพื่อให้ เกิดความสมบูรณ์ ในสำนวนคดี นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเรือลำที่2ก็มีคนแจ้งเบาะแสมาแล้วนะฮะว่าเรือลำนี้อยู่ตรงจุดไหน ซึ่งเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีเดี๋ยวมันหนีไปก่อน นะครับเดี๋ยวหนีไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะนัดแนะอีกทีหนึ่งว่า ทีมนักประดาน้ำพร้อมกี่โมงวันไหน ในช่วงที่น้ำมันนิ่งนะฮะจะได้ปลอดภัยด้วย แต่เราก็สมมุติถ้ามีใครหาได้เนี่ยก็รีบบอกเลยนะครับ ผมก็ refer แล้วพนักงานสอบสวนก็บอกยังไม่ได้ ก็หาอยู่เหมือนกันนะครับ ครับผม
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณสื่อมวลชน
ค่ะคุณผู้ชมคะการค้นหา กระโปรงสีขาวลายลูกไม้ของคุณแตงโม นิดาในวันนี้นะคะก็ยุติการค้นหาไปแล้วนะคะเนื่องจากทางกู้ภัยบอกว่าตอนที่ดำลงไปในน้ำเนี่ยเจออุปสรรคสำคัญก็คือกระแสน้ำแรงด้วยนะคะและตอนนี้ค่ะมีฝนตกลงมาด้วยนะคะตรงบริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม1วันนี้ก็เลยยุติการค้นหาไปก่อนนะคะอาจจะมีการ ค้นหากันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องรอกันอีกทีนะคะว่าจะนัดแนะกันยังไง โดยวันนี้นะคะทางกู้ภัยทางน้ำเนี่ยก็ได้ค้นหากัน2จุดด้วยกันนะคะจุดแรกคือตรงบริเวณหน้าของกฟผ.นะคะลงไปก็ไม่เจออะไรระดับน้ำลึกประมาณ15เมตรนะคะคุณผู้ชมแล้วก็อุปสรรคสำคัญอย่างที่บอกค่ะก็คือกระแสน้ำแรงส่วนจุดที่2ค่ะตรงบริเวณ ท่าเรือวัดเขมานะคะ ตรงนั้นก็ไม่เจออะไรเช่นเดียวกันเลยค่ะ
เราสู้ต่อ
ทนายกฤษณะสวัสดีค่ะวันนี้เดินทางมาด้วยเรามาช่วยอะไรได้บ้างคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จริงๆเมื่อเช้านี้พอดีผมติดศาลนะครับแล้วก็เรียบร้อยเสร็จผมก็เลยยังสงสัยในเรื่องของ น้องโมที่นั่งอยู่ร้านอาหารนะครับที่นั่งอยู่คนเดียว
อ่า
แล้วก็ผมสงสัยว่าเอ๊ะแล้วที่เหลือหายไปไหนก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามร้านอาหารบ้านตาดีใช่ไหมชื่อร้านอาหารบ้านตาดีปะ บ้านตานิดบ้านตานิดหรือเปล่าครัวตานิดครัวตานิดท่านก็บอกว่าเราของเขาไม่มีกล้องวงจรปิด นะครับมีแต่ร้านด้านข้างแต่จริงๆพนักงานสอบสวนก็ไปเอา ก็เข้าไปเอาข้อมูลหมดแล้วล่ะแต่ นิสัยทนายอะเนาะ ก็คืออยากไปเห็นสถานที่จริง แล้วก็อยากจะลองขอดูกล้องอีกสักครั้งหนึ่งว่า คนที่ไม่อยู่ในตรงนั้นแล้วเขาอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นข้อสงสัยที่ผมก็พยายามค้นหานะครับแล้วก็ส่วน memory กล้องวงจรปิดที่พยานสำคัญตรงนี้ผมเองก็คงจะเปิดเผยอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันจะอยู่ในสำนวนแล้วนะครับอันนั้นก็คงต้องท่านเดชาเป็นผู้พูดแต่ว่าเบื้องต้น ทราบมาแล้วว่า มีแต่ภาพไม่มีเสียง นะครับแต่ผมยังไม่เห็นกับตาแต่ด้วยที่ผมไม่มีอำนาจเข้าไปดูก็คงต้องให้ท่านทนายเดชาเข้าไปดูแทนนะครับส่วนผมเองกับสสเต้หลังจากที่วันนี้ตั้งใจว่าจะไปที่ร้านอาหารนะครับแต่บังเอิญว่าร้านข้างๆเขาปิด ก็วันพรุ่งนี้ว่าจะเดินทางไปขอความร่วมมืออีกสักครั้งหนึ่งอยากเห็นกับตาแต่ว่าท่านเต้เห็นบอกว่าไปดูมาหมดละเห็นบอกว่ายังไม่มีอะไรแต่ว่าด้วยความที่เรายังไม่เห็นกับตาอยากเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับขอค้นหาทุกทาง นะครับส่วนผมเองก็จะ ค่อยๆคิด นะครับแต่ว่าต้องเร่งเวลานิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดว่าพนักงานสอบสวนเขาสรุปสำนวนไปแล้วถ้าเกิดว่าส่งให้อัยการอัยการอาจจะมองว่าหลักฐานยังไม่แน่นพอหรือว่ายังไม่เพียงพออาจจะมีการตีกลับสำนวนมาให้สอบสวนเพิ่มเติมในช่วงนั้นเราก็คงจะต้องเร่งหาพยานหลักฐานใหม่ๆเข้าไปนะครับส่วนผมกับอาจารย์เดชาและก็คุณแม่ก็ยังประสานงานกันอยู่นะครับส่วน จะไปก้าวล่วงลึกในรูปคดีอันนั้นต้องเป็นหน้าที่ของทนายเดชาและส่วนผมกับพี่เต้ตอนนี้ก็มาอยู่ในที่ปรึกษากฎหมายของพรรคไทยศรีวิไลแล้วนะครับก็คงต้องทำหน้าที่เต็มที่สิ่งไหนที่ผมบางทีอาจจะไปแบบเงียบๆนะครับบางทีเพื่อความปลอดภัยตัวเองด้วยแต่ก็จะพยายามสรรหาหลักฐานแล้วก็ค้นหาให้เจอนะครับเมื่อเช้านี้ก็มีโอกาสคุยกับคุณแม่อยู่คุณแม่ก็ให้กำลังใจนะครับแต่ว่าเราก็เคารพการตัดสินใจของท่านนะครับผมเองก็ ถือว่าทำหน้าที่ช่วยในทางอ้อมกันแล้วกันนะครับหลักๆตอนนี้ยังไม่ยอมแพ้นะครับบอกก่อนนะครับผมได้เรียนรู้ละได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจ แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับเราไม่มีวันนี้ไม่ได้พกรูปน้องโมมาอยู่ในศูนย์รถจอดอยู่นู่นปกติจะพกตลอดนะครับแต่วันนี้ไม่ได้ใส่สูทมาเพราะว่าลงเรือมาผมเองก็ล่องเรือมาเองเลยเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มาประสานกับท่านเต้ที่นี่ ก็ถือว่าเป็นการทำงานทั้งกู้ภัยอะไรต่างๆก็ต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับขอบคุณผู้ที่ให้กำลังใจผมทุกท่านผมยังมีกำลังใจยังไม่ท้อนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีทางออก วันนี้อาจจะตันแต่เดี๋ยวขอคิดอีกทีนึงมันก็อาจจะมีทางออกได้นะครับขอให้ไว้ใจผมและก็ทีมงานของสสเต้นะครับทุกคนตั้งใจจริงๆไม่มี บอกว่าหิวแสงอะไรต่างๆนี่ไม่มีแล้วนะครับคือผมไม่เข้าใจคำว่าหิวแสงแล้วตอนนี้ผมมีแต่ว่าค้นหาความจริงให้น้องนะครับตอนนี้ผมเองก็ พยายามขอข้อมูลจากทางบ้านนะครับใครที่มีข้อมูลอะไรที่จะส่งให้ผมโดยตรงก็เข้าไปในเฟซผมได้นะครับก็พิมพ์ชื่อผมแล้วก็นามสกุลเข้าไปเลยนะครับก็จะมีเฟซส่งข้อมูลทางนู้นได้หรือว่าจะเป็นทาง ID Line นะครับก็ลองสอบถามผู้สื่อข่าวได้นะครับถ้าเกิดว่าจะขอเบอร์โทรผมไปนะครับก็ขอกำลังใจและก็ ขออย่าเพิ่งติติงเราเลยนะครับขอให้ทำงานเต็มที่ก่อนจะว่าอะไรยังไงก็ขอให้เราได้ทำสุดความสามารถกันก่อนนะครับ
ค่ะนอกจากนี้มีความกังวลในเรื่องใดอีกไหมคะในคดีของคุณแตงโม
ตอนนี้ไม่มีความกังวลอะไรแล้วครับในส่วนของครอบครัวก็เข้าใจดีแล้วตอนนี้นะครับกลับคืนมาสู่สภาพเดิมลูกให้กำลังใจด้วยซ้ำไปนะครับตอนนี้ขอทำงานเต็มที่นะฮะไม่กังวลเรื่องอะไรละเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาก็ขอให้มันเป็นในสิ่งที่ผมนัดเขาไว้เรียบร้อยนะครับตรงนั้นเคลียร์กันเรียบร้อยนะครับส่วนอื่นจะว่ายังไงอนาคตผมไม่ทราบว่าผมจะเป็นยังไงต่อแต่วันนี้ผมทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับก็ขอให้มั่นใจนะครับอย่าไปคิดนู่นคิดนี่กับผมเลยขอให้กำลังใจผมส่งผลักดันผมเถอะนะครับผมจะหาพยานหลักฐานอะไรให้ได้นะครับถึงมันจะช้าแต่มันยังมีเวลาอยู่นะครับกระบวนการยุติธรรมยังให้โอกาสเราอยู่นะครับก็อย่าไปว่าหน่วยนั้นหน่วยนี้เลยนะครับมันอยู่ที่การทำงานของแต่ละหน่วยมันจะแสดงออกมาเองนะครับความจริงใจความขยันขันแข็งความตั้งใจมันออกมานะครับวันนี้ไม่ออกเดี๋ยวมันก็ออกเองนะครับในศาลมันจะปรากฏทุกอย่าง เชื่อผมเลยนะครับใครที่โกหกอะไรกันอยู่เนี่ยมันจะปรากฏในศาลหมด นะครับในวันตรวจพยานเราก็รู้แล้วว่ามีอะไรแต่ว่าในส่วนนี้ผมต้องเป็นหน้าที่ของท่านเดชานะครับแต่ลึกๆแล้วผมก็บอกในกระบวนการพิจารณาก็คือทุกอย่างมันจะเปิดกันในศาลใครโกหกอะไรกันไว้นั่นแหละมันก็จะเปิดอยู่ตรงนั้นแต่ว่าผมไม่ขอก้าวล่วงลึกนะครับเดี๋ยวจะไปทำให้รูปคดีของท่านทนายเดชาเสีย นะครับ
เมื่อสักครู่ครับเห็นทนายบอกว่ากลัวเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยอะครับ
อ๋อครับตอนนี้คือจริงๆมันก็ทุกคนนะถ้าเราทำคดีใหญ่ลักษณะแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครข่มขู่ผมมานะครับแล้วก็ไม่มีเบอร์อะไรแปลกๆมา ก็เราอาจจะเป็นอยู่ในที่สว่างนะครับแต่เขาอยู่ในที่มืดแต่ตรงนี้เราก็ระมัดระวังไว้สักนิดนึงนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่ต้องหันดูหันซ้ายหันขวาเหมือนกันแต่ว่ามั่นใจว่าตัวเองทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับพระก็คงคุ้มครองนะครับทางของน้องโมก็เป็นพระเจ้าทางผมก็ยังนับถือพุทธอยู่นะครับก็จริงๆผมนับถือหลวงพ่อวัดไร่ขิง นะครับหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อโตอย่างเงี้ยผมก็สวดมนต์ประจำนะครับแล้วก็ตั้งสติดีๆแล้วก็เดินออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรกังวลใจละมีแต่ขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือผมเถอะถ้าเกิดว่ามีหลักฐานอะไรส่งมอบให้ผมได้แต่อาจจะช้าหน่อยแต่เพราะว่าผมต้องกรองก่อนนะครับเราจะยังไม่ออกเลยทันทีก็ขอให้ความมั่นใจได้ว่าทีมงานพวกเราแล้วก็สสเต้เนี่ยเราเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับส่วนของท่านทนายเดชากับคุณแม่อันนั้นเราก็ประสานงานกันอยู่ตามปกติทุกอย่างเราเปิดกว้างนะครับไม่ใช่เฉพาะเจาะจงว่าทนายคนเดียวนะครับหรือว่าท่านอื่นจะส่งข้อมูลอะไรต่างๆก็ยินดีผมบอกเสมอนะครับว่าผมเปิดกว้างนะครับ โอเคครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมดูว่าผมติดศาลตอนเช้าป่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็น สรุปการทำงานในวันนี้นะคะคือทางกู้ภัยนักประดาน้ำนะคะก็โทษนะคะ ก็ได้ยุติการค้นหากระโปรงสีขาวแล้วนะคะเนื่องจากอุปสรรคสำคัญใต้น้ำเนี่ยคือกระแสน้ำแรงแล้วก็ระดับความลึก 15 เมตรวันนี้ค่ะมีการค้นหากัน 2 จุดด้วยกันจุดแรกนะคะหน้ากฟผ.ก็ไม่เจออะไรนะคะส่วนอีกจุดหนึ่งคือหน้าท่าเรือวัดเขมาก็ไม่เจออะไรค่ะส่วนใหญ่ที่จะเจอก็คือเศษไม้แล้วก็คาดว่าอาจจะมีตะปูอยู่ด้วยนี่ก็เป็นอาจจะทำให้ทางกู้ภัยที่ลงไปค้นหาเกิดอุบัติเหตุได้ทางด้านทนายกฤษณะก็บอกว่าที่ตนสงสัยก็คือตรง ภาพที่มีภาพปรากฏออกมาก็คือภาพที่คุณแตงโมนั่งกินข้าวคนเดียวตรงนี้คือก็มีคลิป ข้อมูลออกมาแล้วแต่ว่าอยู่ที่ทนายเดชาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทนายกฤษณะ สงสัยนะคะ อันนี้ก็เป็นพี่ๆมูลนิธิ ร่วมกตัญญูนะคะ
นะครับแต่ถ้าเผื่อมีข้อมูลใดๆหรือมีพิกัดอะไรที่เพิ่มเติมนะแจ้งได้ผมอยากเน้นย้ำอยากฝากถึงประชาชนอย่างนี้ว่า
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ทางทีมกู้ภัยนักประดาน้ำก็ได้ขนอุปกรณ์ขึ้นมาจากฝั่งแล้วนะคะคุณผู้ชมส่วนจะมีการค้นหากันอีกหรือไม่เนี่ยทางทีมกู้ภัยแล้วก็ทางทีมสสเต้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าจะต้องมาดูในเรื่องของ กระแสน้ำต่างๆด้วยว่าจะมาค้นหากันตอนไหนตอนเช้าเลยไหมหรือว่าตอนดึกอันนี้ก็ต้องรอนัดหมายอีกทีหนึ่งแต่ว่าวันนี้ยุติการค้นหาแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเจออะไรที่อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญได้ไหมก็ทางกู้ภัยที่บอกลงไปก็บอกว่าไม่เจออะไรนะคะไม่เจออะไรกระแสน้ำแรงค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาก็มีฝนตกมาด้วยนะคะ มีฝนตกลงมาด้วย อย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมก็วันนี้ค้นหากัน2จุดตรงหน้ากฟผ.แล้วก็ตรงบริเวณท่าเรือวัดเขมาภิรตารามนะคะส่วนอีกจุดหนึ่งที่เขาจะค้นหากันแต่ว่าไม่ได้ไปคือตรงบริเวณ เขื่อนกั้นประตูระบายน้ำนะคะตรงวัดลุ่ม วันนี้ยังไม่ได้เดินทางไปสำรวจนะคะ
จริงๆใจผมอยาก ว่าอยากคุยส่วนตัว อยากคุยส่วนตัวครับอยากคุย
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะพี่ยอดนี่ก็จะเป็นหนึ่งในทีมค้นหาตั้งแต่วันที่คุณแตงโมนิดาพลัดตกเรือในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พี่ยอดก็จะเป็นหนึ่งในทีมค้นหานะคะวันนี้ก็ มาด้วยค่ะ ทางทีมร่วมกตัญญูก็มาสนับสนุนทีมกู้ภัย ในการ ช่วยค้นหานะคะ
เดินได้เลยครับ
ซึ่งระดับน้ำวันนี้ก็สูง 15 ถึง 15 เมตรนะคะก็เป็นความเสี่ยงกับทีมกู้ภัยนะคะในการลงค้นหาในวันนี้ ก็เดี๋ยวสสเต้ก็จะ เดินทางกลับนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับ ตลอด ระหว่างวันในวันนี้ก็จะ มีบรรยากาศของแฟนคลับของคุณแตงโมนิดานะคะนำดอกไม้มาเพื่อไว้อาลัยตรงบริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม1นะคะ แฟนคลับก็ต่างนำดอกไม้มาไว้อาลัย เพื่อระลึกถึงคุณแตงโม วันนี้ก็ยุติการค้นหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทางสสเต้บอกว่า กระโปรงสีขาวลายลูกไม้ที่ค้นหากันเนี่ยเป็นหลักฐานที่ทางตำรวจเองนั้นเนี่ยก็ยังไม่เจอนะคะ ซึ่งกระโปรงเนี่ยเป็นกระโปรงที่อาจจะอยู่ใกล้บาดแผลแล้วก็เป็นพยานหลักฐานสำคัญหาก มีการพบนะคะเพื่อนำไปตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ต่างๆกันต่อไป พี่ยอดสวัสดีค่ะพี่ยอดสอบถามหน่อยค่ะ พี่ยอด ตรงนี้นะคะ พี่ยอดขาวันนี้ที่ทางร่วมกตัญญูมาเนี่ยเรามา support ยังไงบ้างคะ
ครับก็เราเป็นเพียงส่วนสนับสนุนทีมหนึ่งนะในการมาช่วยคลายข้อสงสัยในส่วนต่างๆของที่มีไม่ว่าจะเป็นของทีมใดก็ตามแต่ถ้าเผื่อร้องขอมาเราก็คงไม่ใจดำพอที่จะปฏิเสธนะครับเราก็ประเมินแล้วเราก็จัดเพียงบางส่วนมาช่วยสนับสนุนเพราะว่าทางเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ทางสสเต้ก็ได้ประสานไปทางพี่บุ๋มปนัดดานะขอนักประดาน้ำมาจากทีมกู้ภัยมังกรชลบุรีนะ จำนวน5เอามา10คนแต่ว่าเขาลงแค่5ชุดแต่ก็เลยมีการประสานมาที่มูลที่ร่วมกตัญญูขอสนับสนุนเรือเราก็ด้วยความเต็มใจนะครับเพราะว่าในส่วนใดๆก็ตามไม่ใช่แค่เพียงส่วนของการดำน้ำเป็นส่วนใดๆก็ตามถ้าร่วมกตัญญูสามารถ สนับสนุนในการช่วยคลายข้อสงสัยต่างๆใดๆก็ตามไม่ใช่แค่คดีนี้นะครับในทุกๆเคสทุกๆกรณีเลยมูลนิธิร่วมกตัญญูเต็มใจที่จะช่วยคลายข้อสงสัยเป็นส่วนร่วมคลายข้อสงสัยนั้นครับ
อุปสรรคในวันนี้ค่ะที่นักประดาน้ำลงไปเจออะไรบ้างคะ
วันนี้นะครับการปฏิบัติต้องบอกว่าวันนี้ทั้งลมและก็กระแสน้ำไหลลงและแรงกว่าในวันที่เรามาปฏิบัติการค้นหามาก เราปล่อยทุ่นลงไปเนี่ยทุ่นที่มีน้ำหนักมากกว่า30กิโลเนี่ยเราปล่อยลงไป ตกลงไปถึงพื้นน้ำเพียงแค่เวลา 5 นาทีเนี่ยมันพัด ทุ่นที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยไหลไปมากกว่า 10 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ตัวนักดำลงไปก็เลยวางแผนว่าเราขึ้นไปเหนือจุดพิกัดที่ทางสสเต้จะให้ลงแล้วเราก็ขึ้นไปเหนือจุดนั้นแล้วก็เอานักประดาน้ำต่อตัวเรียงกัน5ตัวแล้วก็ปล่อยไหลเพียงแค่10 นาทีเนี่ยเราไหลไปมากกว่า 100 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อุปสรรคก็คือ ความแรง ของน้ำแล้วก็ในไดที่2ก็เช่นกันแบบเดียวกันความลึก14 เมตรกว่าๆนี่ก็คือรู้เลยว่ากระแสน้ำไหลแรงมากเพราะฉะนั้นหลังจากที่ส่งไดขึ้นมาเราประเมินแล้วว่า ในการปฏิบัติแบบนี้ ถ้าไม่มีข้อมูลอะไรที่เพียงพอเนี่ย เราขอยุติการปฏิบัติก่อนจนกว่าจะมีข้อมูลอะไรที่มีเหตุและผลเพียงพอเราพร้อมยินดีปฏิบัตินะครับถ้าเผื่ออย่างนี้มันจะเป็นการสิ้นเปลืองกำลังและเป็นความเอากำลังเจ้าหน้าที่ไปเสี่ยงโดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นก็ขอยุติการปฏิบัติก่อนเพื่อรอในข้อมูลถ้ามีข้อมูลอะไรที่พร้อมหรืออยากให้เราปฏิบัติสนับสนุนในส่วนช่วยคลายข้อสงสัยเมื่อไหร่แจ้งมาได้เลยเราพร้อมสนับสนุนครับ
แล้วจะมีการค้นหาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณวันไหนอะคะพี่ยอด
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เอาส่วนตัวนะครับผมประเมินส่วนตัวนะครับว่าขนาดทุ่นที่มีน้ำหนักมากขนาดนี้ ถูก กระแสน้ำพัดภายใน5 นาทีเนี่ยยังไปไกลเป็น10 เมตรเพราะฉะนั้นชิ้นผ้าที่มีความเบาบางเนี่ย แล้วระยะเวลาผ่านมาแล้วเกือบ1 เดือนเนี่ยผมว่า ถูกกระแสน้ำไหลขึ้นไหลลงมากกว่า30 เที่ยวเนี่ย ไม่รู้จะไปถึงไหนนะครับพิกัดเพราะฉะนั้นมันเป็นความยาก มากกว่าในวันที่ค้นหาร่างของน้องอีกนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ขอบอกทิ้งท้ายย้ำอย่างนี้นะครับว่าไม่ว่าส่วนใดๆก็ตามไม่ว่าภาคของประชาชนนะครับใครที่มีข้อมูลเบาะแส สิ่งใดๆก็ตามที่เป็นข้อสำคัญเป็นเบาะแสต้องสงสัยสำคัญเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านรีบนำส่งให้เจ้าหน้าที่นะโดยการส่งมอบให้เจ้าหน้าที่แล้วจะเอามาโพสต์เองช่วยหาในภาคประชาชนอีกทางก็ได้โดยการกำกับไว้ว่า ข้อมูลนี้เราได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ไปแล้วนะครับในการจะเป็นการช่วยกันค้นหาและก็ต่อจิ๊กซอว์ไปให้ลงในภาพเดียวกันให้สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากขอบคุณในส่วนของประชาชนขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะเพราะว่าในการผมยกตัวอย่างในการขยายผล หรือคลายข้อสงสัยเนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนมีส่วนที่ทำให้ คลายข้อสงสัยอย่างรวดเร็วยกตัวอย่างเมื่อวานนี้ที่มีการปล่อยคลิปล่าสุดออกมาเห็นไหมครับทางพี่ๆสื่อมวลชนก็สามารถติดตามคนขับเรือหาปลามานะครับมาทำการพิสูจน์และก็คลายข้อสงสัยได้อย่างรวดเร็วเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งถ้าทิ้งไว้ อีกกี่วันก็ตามมันก็จะเป็นการพูดต่อหรือต่อยอดอะไรกันไปมากมายเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกภาคส่วนครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยครับ
ขอบคุณพี่ยอดมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ท่าเรือพิบูลสงคราม1ในวันนี้ก็มีการยุติการค้นหา กระโปรงลายลูกไม้ของคุณแตงโมนะคะคุณผู้ชมที่พักอาศัยอยู่ทางริมตลิ่งนะคะถ้าเจอวัตถุต้องสงสัยยังไงก็สามารถแจ้งทางเจ้าหน้าที่มาได้นะคะหากมีความเคลื่อนไหวอย่างไรเราจะรายงานสดให้ทราบต่อไปสำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ